กับสวัสดีผมเป็นพี่น้องนี่ก็พ่อกับอีแล้วกับซ่องน้องด้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นไปหามาให้ย่อเฮือนซอยพี่น้อง มาย่อเฮือนย่อเสาซอยพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่พ่อเฒ่าพูดก็มาพี่น้องมาแต่เช้าๆโอ้
ตื่นมาเลยมาโลด
<laughs> คือกัน
แล้วจะว่าลืม
บ่ทันได้ล้างฮอดหน้า
มาแก้ขี้ตาอยู่พี่
<laughs> แล้วพี่น้องเอ้ย เวียกอัน ร่วมเนาะเพิ่นไปหามากับมาซอยกันพี่น้อง บ่ว่าเฮือนไผพี่น้องเอ้ยในหมู่บ้านเนาะไปหากันมาซอยกันได้พี่น้องแบบเป็นเวียกย่อเฮือนย่อซ่านบ่ย่อเหล้าย่อหยังพี่น้องเอ้ย ก็มีหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย มาเบิด เฮือนได้มีผู้ชายเพิ่นก็ไปบอกพี่น้อง <coughs> คนก็สิมาหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เอาขึ้นหลายเสาหลายต้นแล้วพี่น้อง เพิ่นเฮือนเพิ่นกำลังใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยเสาสิบห้าต้น <coughs> เสาสิบห้าต้นพี่น้องเอ้ย ก็เฮือนก็สิใหญ่แน่เนาะเพราะว่า เสาก็สิบห้าต้นพี่น้องเอ้ยบางเดือนก็ย่อแน่เลยพี่น้อง อันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปหรือว่า ให้ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเนาะจักข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถอยขึ้น นี่พี่น้องหลุมที่เอาลงไปเพิ่นกระเท สร้างเพิ่นกระเทพื้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย คล้ายๆเฮือน น้องแม่น้องเดือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นก็สิมีเทพื้นเทหยังไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาเสาหนึ่งเอาก่อนนี่ ไปก่อน เอาเสาออกก่อนจับไปก่อนเด้อ จะพาที่สองคน
<laughs> สองคนนี่ก็เออเออว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยต้องซอยกันหลายๆคนพี่น้องเพราะว่าเสาปูนพี่น้องเอ้ยมันหนัก <coughs> มันหนักจมพี่น้องเอ้ย ก็ต้องอาศัยหลายคนเนาะเพิ่นก็ไปบอกคนมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็เลยบ่ เมื่อยปานใดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คนก็มาหลายพี่น้อง ถ่ายเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยชาวบ้านเฮาเนาะช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปบอกไผผู้ใดก็ มาซอยกันพี่น้องเอ้ยแบบว่าความสามัคคีพี่น้อง ความสามัคคีถือว่าแน่นแฟ้นพี่น้องเอ้ย แบบช่วยเหลือกันเนาะ <coughs> คนก็สิมาหลายพี่น้องเอ้ย จำว่าเพิ่นซาเบิ่งคนนี่ก็เพิ่นคือสิไปหาเบิดบ้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนมาหลาย หลังจากเอาขึ้นแล้วก็เอาไม้จ้ายใส่พี่น้อง ตอกตะปูแล้วก็ป้อนเข้าตามหูมันเนาะ เพื่อบ่ให้มัน ล่ม ผู้บางคนเพิ่นก็ สิเอาปูนถมเลย แต่นี่ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังสินิ่งเพียกแล้วก็ ตูดตีนเสาใส่เนาะ <coughs> ซึ่งพอน้องเดือนก็สิบ่ได้อยู่ถึงขั้นตอนตอนนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่อแล้วนี่ก็ สิได้กลับแล้วพี่น้อง
ตัวหนึ่งเออที่ตัวมึงแหละที่ตัวไม่ไม่
เพิ่นซื้อเสามาไว้แต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งจนพังอยู่ในขี้ดินเนาะ
ว่ามันเหลือจังว่าบ่ได้เหลือ
คือสิปะไว้เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย แบบ เสา สั่งมาไว้หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยจนหักจนยังเนาะก็มีพี่น้อง ตัวหักตัวยังมันเนาะ ก็เดี๋ยวคนลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ใส่เสานี่อยู่ไส
ลงใกล้ๆนี่เลยบ่ พี่น้องเอ้ย เอาเสาลงหลุมพี่น้อง
เล่นเขาเล่นเขา
เพิ่นสั่งมาไว้เฮิงแล้วมันหัก มันหักบ่เรือตั้งทุบมันออกอันนี้นะ
ไปเลยขาดกันเออสองอันได้ตัวนี้
พี่น้องเอ้ย
สองอันได้มันล่มไป
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เด้อนั่นเขาถามทางอยู่แล้ว เด้อเด้อ
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งหัวได้สร้างผมมาเบิ่ง
เสาเสาคือบ่อยาก คือบ่ตรงกันแห้งแต่ว่าตัวนี้ เพิ่นก็ยังปรึกษาหารือกันอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะเอาจังไดดี
สอดเล็กก้ม สอดเล็กก้มกอดเสื่อมเลยก็ได้ที่ลุง ลุงสอดเล็กก้มสอดเลยเสื่อมใส่รถใด
เพิ่น
อ่า
เพิ่นเฮ็ดหลังคาเหล็กบ่นี่นะแม่เฒ่า
หูมันทันเด้ แล้วก็กอดเลยกอดใส่กับมันโค้งมันน่ะ
อืม
แล้วจะสั่งสั่งเด้อเอาขึ้นสั่งสั่งเด้อ
บ่เอาลงไหน
เอาลงเอาลงทางมันเชื่อยกไปเลย
เอาเสาขึ้นพิษพี่น้องเอ้ย
เอาเลยสองเด้อสองเด้อ
เป็นเสากลางอ่ะน่ะ
เสากระเรือพอดีเนาะ เพิ่นเอาเสาขึ้นพิษพี่น้องเอ้ยทีแรกคิดว่าเอาเสาได้ขึ้นได้
ถูเอาแหนบไปค่ะ
นี่พี่น้องเอ้ยเสาที่แท้จริงคือเสาตัวนอนอยู่พี่พี่น้อง ตัวนั้นเสา เสาหลอก
เออหารหมู่ไหนว่าตาช้างนี้เรามาทำแล้วลุงที่หมู่
เสาบ่ถือพี่น้องเอ้ย
มันมันเสาน่ะมันต้องได้ย่อหมดคู่เสา มันถึงถือ
มันแม่น
เออ มันบ่ให้เหลือเอาขึ้นแล้วเอาลงมาอีกก็ได้
บ่เป็นหยังเฮาเอาลงแล้วเฮาบ่ได้เอาอีกเด้
ของเขาเอามาครบ
อ่า
ไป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 มามามา
ยังเสานะพี่น้องเอ้ย
เอาย กมาได้นะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เออมันยังชี้อยู่
โอ้ย เอาเร็วเพื่อนต้องขึ้นเลยทั้งนั้นผับยัง
ยังยัง
ไปเลยไปเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ความเพียงเฮียงหนาพอ
เจ้าคือบ่มา
นี่ต้นนี้ถือกบาทนี่เด้มันหันถือกเลย
วันนี้ถึกแล้วพี่น้องสังเกตหูปากมันพี่น้องเอ้ย ทั้งทั้งเทิงก็ปิ้นออกมาทางนอกทั้งนี้ก็ปิ้นออกทางข้างพี่น้องเอ้ย มันก็สิ ถึกเนาะเมื่อกี้นี่มันปิ้นเข้าใน
เอาเอาหน่ะแม่เอาหน่ะแม่
อะไร
หมื่นมากหินน่ะจับซอยกันหลาย
พี่น้องเอ้ย ความสามัคคีของบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
นอนรับก็ให้ได้พันแต่ว่าได้เงินหลายๆ
อ๋อรับให้ได้มันหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
โอ้ยมีได้เว้นว่าเขาเฮ็ดมื้อนี้เจ็ดเจ็ด
<laughs>
อาหารชายไว้เที่ยง ได้แล้ว เจ็ดเจ็ดเต็ม
อันนี้ก็ใส่ไม้จ้ายพี่น้องเอ้ยแต่ละเสาเนาะเพื่อบ่ให้มันล่ม สร้างเพิ่นก็สิทำการ เสียนใส่บัดนี้ก็เนาะมันนี่ก็
คุ้มมัน
เบอร์เบอร์เบอร์เอานี่ออก
แล้วเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หามาซอยเวียกซอยงานประมาณนี้แหละเนาะ มาเอาเสาขึ้นซอยเพิ่นว่า เพิ่นไปหาพ่อน้องแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
เหยียบเหยียบเกือบเจ้าพี่ไว้เว้ย
ลุงลุงเชียว
ก็มาซอยกันหลายคนพี่น้อง
บ่แม่นตาตุ่มมันอีหยัง
<clears throat> ถ้าดำคนสองคนเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันบ่มีนาทีมันมันมันโอ้ยมันนั้นบ่มี
เขาเห็ดเจ็ดเจ็ด ลุงลุงนุกเลยเท่าไรล้านป่าย
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันมาบ่ครบตัวหนึ่งเผาทำ
มาเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ยเรียนไล่ใจพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิหาข้าวหาน้ำย่อคนที่มาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ทางด้านนะ โอ้ เพิ่นก็หาข้าวหาน้ำเพื่อเป็นการค้ำคูณเฮือนใหม่เพิ่นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เครื่องหนึ่งแล้วก็ขุดหลุมแล้วปอนลงพื้น
เออไม่ใช่
ถามได้ไปกินข้าวน้ำเขาได้ เตรียมเด้อมึงอย่ามาว่ากินโลดได้ของนอนบ่ได้กินให้มันอิ่มมันเต็มได้มื้อ
พี่น้องเอ้ย ก็เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ พอน้องเดือนก็มาร่วมความสามัคคีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปหามา เพิ่นไปหาเพิ่นไปบอกแม่เฒ่าแล้วก็แม่เฒ่าก็บอกพอน้องเดือนเนาะพี่น้อง ว่ามาให้ย่อเฮือนซอยเนาะพี่น้องก็มาย่อเรียบที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้กลับพี่น้อง
ทำไมมึงไปใจ
ก็ขอบพระคุณที่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้องด้าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เละ
จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะมีความติชมใดก็
เละได้
คอมเมนต์มาได้พี่น้อง ช่องน้องด้าพี่น้องเอ้ย ครับสบายดีพี่น้อง
ตามมาต้องนั่นไง เดี๋ยวจะหาคนเป็นอันนั้นไม่ได้ช่วยเรา